ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2025 นะครับ วันนี้มาอัปเดตนะฮะราคาทองคำกันเป็นยังไงกันบ้างครับที่ผ่านมาเนี่ยเก็บหอมรอมริบกันได้หรือยัง หรือว่า เฉยเมยหรือตื่นเต้นหรือไม่กล้า ณเวลานี้นะครับ2 ทุ่มนะฮะผมเข้าไปดูนะฮะ โดยใช้ Trading View เหมือนเดิมนะครับ ทองคำก็อยู่ที่ 2,941 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ทองไทยวันนี้อยู่ที่ 46,900 บาทถึง 47,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นทองแท่งนะครับ ส่วนทองรูปพรรณมันก็จะแพงขึ้นกว่านั้นอยู่แล้วนะครับ ปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำพุ่งขนาดนี้นะมันก็มีไม่กี่ปัจจัยหรอก อันที่หนึ่งครับไปดูเลย สงครามการค้า ที่มีผู้นำ บางประเทศครับบ้าๆบอๆวันนี้นึกจะขึ้นภาษีก็ขึ้น พรุ่งนี้ไม่ขึ้นแล้วเอาไว้ก่อนเลื่อนไป1 เดือนก่อน มันก็ทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายนะครับ อย่างเช่นนักลงทุนก็ไม่มั่นใจถูกไหม ทำให้ ตลาดหุ้นของอเมริกานะดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500เนี่ยร่วงลงมานะครับ เยอะแยะเลยคิดเป็นมูลค่าที่เขาเสียหาย 1.17 ล้านล้าน US ดอลลาร์เลยนะครับ ไม่ใช่น้อยๆ อันนี้อันดับแรกนะฮะสงครามการค้า อันดับ 2 ก็จะเป็นสงครามจริงนี่แหละ ยูเครนกับรัสเซียเนี่ยจะเอาไงนะตกลงกันยังไม่ได้เลย ทรัมป์ก็จะเอาไงจะช่วยไม่ช่วยจะไกล่เกลี่ยหรือจะจบก็ไม่รู้นะครับ ทีนี้มาดูปัจจัยหลักเลยนะฮะที่ทำไมทองคำนี่ขึ้นจังนะครับ โดยเข้าไปดูที่ Swiss Gold Export นะครับหรือว่าเป็นทองคำที่ทางสวิตเซอร์แลนด์เขามีการขายนะครับเป็นตลาดทองคำระดับโลกอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกครับ สิ่งที่ทำให้ทองราคาขึ้นก็คือ รัฐบาลประเทศต่างๆ ธนาคารกลางนะ เขากว้านซื้อทองคำจริงนะครับ ตอนนี้ เขากว้านซื้อทองคำจริงเลยครับ ทองคำเนี่ยมันก็จะมีอยู่2อย่างใช่ไหมทองคำจริงก็คือเป็นก้อนทองคำจริงๆเนี่ยกับทองคำกระดาษก็คือพวก Gold Future หรือสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ที่เป็นกระดาษแล้วก็อ้างว่าฉันมีทองคำจริงๆนะถึงซื้อไปเป็นกระดาษแต่ถ้าคุณต้องการทองคำจริง ฉันก็มีให้นะอะไรพวกนี้อันนี้เขาเรียกว่าทองคำกระดาษเอามาดูนะครับเรียงลำดับเลยนะครับทำไมทองคำถึงพุ่งจังเลยนะฮะก็มีประเทศต่างๆธนาคารกลางๆนะกว้านซื้อฮะตั้งแต่ กุมภาพันธ์ 2023 จีนนะฮะจีนนี่โอ้โหสุดยอดตังค์เยอะมาก ซื้อไปนะครับอยู่ที่ 20-50 ตันเลยฮะจีน แล้วตามมาด้วยอินเดียซาอุดิตุรกีฮ่องกงนะครับ หลังจากนั้นมานะครับหลังจากปี 2023 ก็มีจีนนี่แหละครับซื้อเยอะสุดแล้วนะครับ ข้ามมาอีก 1 ปีนะครับเป็นปี 2024 นะครับเริ่มต้นเลยฮะอย่างที่กรกฎาคม 2024 2024 UK หรือว่า United Kingdom สหราชอาณาจักรประเทศอังกฤษนั่นแหละ เขาซื้อทองไป 24 ตัน ล็อตแรกนะฮะ กันยายน 2024 UK ซื้อไป 20 ตันนะครับ October นะฮะ หรือว่าตุลา 2024 UK ซื้อไปอีกแล้วครับ 31 ตัน และในรอบนี้ ยังมีอเมริกานะ มีก็เรียกติดไม้ติดมือนะ อยู่ใน 7 state อเมริกาเนี่ย มีซื้อไปครับ 6.2 ตันเขาเรียกแอบแอบซื้อ 6.2 ตัน แม่เป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มาถึง December หรือว่าธันวาคม 2024 ครับ USA หรือว่าอเมริกานะเหมาเข่งหน่อยนะฮะ ตอนนี้รอไปเลยครับ 65 ตัน ประเทศอื่นเอ้าหงอยไปเลยครับ ซื้อไม่ได้ หรือเขาไม่ขายให้ก็ไม่รู้นะ อย่างที่ผ่านๆมาก็จะมีจีนใช่ไหมจีน ตุรกี อินเดียพวกเนี้ยซาอุเนี่ยมีทยอยซื้อกันมันเลยทีนี้ อเมริกาเนี่ยซัดเข้าไปเลยฮะในธันวา 2024 ครับ ล่อไป 65 ตัน พูดถึงเป็นตันมันก็เยอะมากเลยเนาะ 70 ตันนี่ก็ถ้าบรรทุกดินเนี่ย 10 ล้อหนึ่งพ่วงเลยนะจ๊ะ ไม่ใช่ธรรมดา เอาไปต่อกันนะครับ ข้ามมาปี 2025 คือปีนี้แหละ มกราคม 2025 อเมริกาครับล่อไปเลยฮะ ซื้อจาก Swiss Gold Export 193.4 ตัน ไอ้ยาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ซื้อเข้าไปเตรียม audit หรือเปล่า ก็ไม่รู้แสดงให้เห็นว่า อนาคตทางตลาดทุนเนี่ย ไม่ค่อยจะสู้ดีนะผมว่านะ เพราะว่าดาวโจนส์ตลาดหุ้นอะไรเนี่ยมันร่วงลงหมดแล้ว bond yield ก็ร่วง แล้วสงครามการค้าเอาแน่เอานอนไม่ได้ ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้ไม่ขึ้นภาษีแล้ว นอนฝันหวานไปอีกคืน เอาจะขึ้นแล้ว เลื่อนไปอีกแล้วอะไรพวกนี้แหม สิ่งที่นักลงทุนไม่ต้องการมากสุดก็คือความไม่แน่นอนก็คืออยากทำอะไรก็ทำมันไม่ใช่ครับทำให้ตลาดหุ้นเจ๊งไปเลยครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละ เอากลับมาอีกครับ อย่างที่บอกว่าอเมริกาเนี่ยซื้อทองไป 193 ตัน โอ้โห เขาเรียกว่าถ้าเป็นวิทย์บ่อก็เล่นซะแห้งเลยนะฮะ ไม่เหลือให้ประเทศอื่นซื้อเลยนะ อเมริกาซื้อไปแล้ว แล้วจีนซื้อได้เท่าไหร่นะฮะ ตอนเนี้ยซื้อได้ 0.2 ตันหรือ 200 กิโลนะ โอ้โห เขาไม่มีตังค์ซื้อ หรือเขาไม่ขายให้ หรือซื้อไม่ได้ หรืออะไรกันแน่ ประเมินยากมากเลยนะครับ ตอนนี้แสดงให้เห็นถึงปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับสภาวะเศรษฐกิจของโลก เศรษฐกิจจะล่มอีกหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะฮะ ผมคาดการณ์ว่าอย่างนั้น เนื่องจากสัญญาณแบบนี้ ประเทศต่างๆ ธนาคารกลางเนี่ยซื้อทองคำจริงนะครับ เขาไม่ได้ซื้อทองคำกระดาษนะ เล่นเป็นทองคำจริงเลย ทองคำจริงที่อยู่ในโลกใบนี้ แล้วก็มีหลายสำนักข่าวนะเคลมว่ามีอยู่ประมาณไม่เกิน 40,000 ตัน เออเฮ้อมันก็เยอะเหมือนกันนะเนาะ แต่ว่าเอาไปฝากที่อเมริกานะอยู่ที่ฟอร์ตน็อกรัฐเคนตักกี้ก็อยู่ที่นิวยอร์กเต็มหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้อยู่ที่อังกฤษก็เยอะนะ ทองคำเนี่ยอย่างที่บอกนะอังกฤษก็ซื้อไปนี่ก็หลายเป็นร้อยกว่าตันแล้วเนี่ย24 20เนี่ยก็ประมาณนั่นแหละเกือบ100 ตัน แล้วอเมริกาเนี่ยฟาดไปที200กว่าตันโอ้โหทอง200กว่าตันเอาเหลือที่ไหนมาขนไปนะเนาะ สงสัยคุ้มกันกันอย่างเมามันเลยแหละ โอเคครับ อันนี้คือเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำมันขึ้น แล้วมาคาดการณ์ในอนาคตนะครับว่าทองคำเนี่ยจะขึ้นไปสักเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูครับมีหลายสำนักครับ อย่างเช่น Citi Group Goldman Sachs Investing Harvard นะครับเขาคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยทองคำจะไปถึง 3,000 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ผมก็คิดว่ามันไปแน่ๆครับ ซื้อขนาดนี้ซื้อเอาซื้อเอานะฮะ ก็ไม่เห็นมันจะถอยหลังเลยก็มีพักตัวเล่น short sell นิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ อันนั้นผมถือว่าไม่หลงหรอก <laughs> นิดนึงนะคาดการไว้ว่าทองคำนี้จะไปถึง 3,000 ถึง 3,019 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ส่วน JP Morgan นะครับ คาดการอีกว่า 5 ปีข้างหน้า 5 ปีข้างหน้าก็โน่นแหละ 2030 ประมาณนั้นครับ ทองคำจะไปถึง 5,000 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ดังนั้นทุกวันนี้ก็ต้องเก็บหอมรอมริบเก็บกันไว้เถอะนะครับ ทองคำนี่มีแต่พุ่ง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  ใช่ไหม ก็ดูดิกราฟที่ผ่านมาเป็นไง กองทุน SPDR หรือว่ากองทุนทองคำระดับโลกนะครับ ที่ผ่านมาเขาก็ซื้อไป นิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้เขาซื้อเพิ่มมาก็ 3-4 ตันเลยนะ 28 นะกุมภาพันธ์ อยู่ที่สต็อกทองคำของเขาอยู่ที่ 262 ตัน ตอนนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น 270.7 ตัน โอ้โห ก็เพิ่มมาตั้ง 8 ตัน เขาก็ซื้อเยอะนะเนาะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะกองทุน SPDR เห็นไหมล่ะ ทุกคนต้องการทองทั้งนั้นครับ ตรงนี้ทองคำอะทุกคนเก็บทองคำอย่างเดียว ส่วนเงินสกุลอื่นก็ไม่สนใจแล้วนะครับ ตอนนี้ เอามาดูอีกฮะ ตลาดหุ้นไทยเป็นไงบ้าง ตลาดหุ้นไทยนะครับ ปิดอยู่ที่ 1,159 จุด ก็ร่วงลงมาตั้งเท่าไหร่ 0.42% ร่วงลงมาเยอะเลยครับ ตั้งแต่ 1,300 นี่ร่วงลงมาเหลือเท่านี้ เนื่องจากอะไรก็ไม่มีเงินทุนไหลเข้านะ ทิศทางต่างๆ ของตลาดหุ้นไทยก็อย่างที่บอกเทคโนโลยีก็ไม่มี มีแต่ธุรกิจสัมปทานต่างๆ เงินต่างประเทศไม่เข้าก็จบแล้ว ต้องทำไงครับสำหรับ ตลาดหุ้นประเทศไทย พับมือไว้ครับเก็บเงินสดไว้ที่ธนาคาร หรือถ้าจะให้วัดใจก็โน่นไปซื้อทองครับ ถือทองไว้ มีโอกาสจะเก็งกำไรแต่ว่าหลายปีหน่อยก็ไม่เป็นไรครับโอเคนะครับพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาครับไปเบิกตังมาไปซื้อทองเลย วันนี้ขออัปเดตเท่านี้ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณครับ